สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังใหญ่
ทอดปลาจ้า มาเด้อพี่น้องมาเด้
ได้มา นี่
อ
หามาแล้วก็มาเฮ็ดกินนำกันเลยค่ะเด้อพี่น้อง ทอดปลา ทอดปลาข่อนกินกับส้มตำฝีมือยายจาไมก้าปลาดุกนาทอดโอ้ย
กลัว
กับขายายจาไมก้า ส้มตำฝีมือบาวิดคือเก่าค่ะพี่น้อง
ครับ
อืม
บางมื้อก็แซ่บบางมื้อก็บ่แซ่บแล้วพี่น้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศครับ
บ้านบ้าน เมียน อีหลีแหละ
มันมื้อใดร้อนๆแดดร้อนๆนี่แซ่บอยู่
เทื่อนี้ก็ลงมาใส่กระเทียมด้วยพี่น้อง
ครับ
เมียนมื้อนี้ได้ใส่บ่ล่ะ
ใส่แล้วครับโอ้ยบ่ทันได้ใส่
นั่นโอ้ย <laughs> ตายปรุงรสไว้แล้วอุ้ยเว้าเล่นเป็นอีหลี
บ่ทันได้ปรุง
อู้ตายแต่สิตำกระเทียมจังไดใส่โอ้ยจังสี่ว่าสัมพอ
ทุบ
โอ้ย ไป มาเด้อตาโดยมาเด้อแล้วแล้ว ตาโดย มา กำลังล้างขาหนาเร็วๆ มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย นะ ส่งคือแท้ๆเอื้อนั่นน่ะมาแต่ใส พี่ทิศ
ตะด้วย ตะด้วย
เออแต่ใสยภูมิ
ตะด้วย ขอหมากเสียมเด้อหมากเสียมอย่าเลือดหาย
เนี่ยว่ามัน
เหลือแต่ดาม
เหลือจะดาบเนี่ยว่าจะได้มาเขาใดวะ
โอ้เขาทาเนาะตะโดยไพ่ติ๊บเขาไพ่ไพ่ไม่หอดนะบึ้ง
ว่าเดี๋ยวเขาทาปันเรือยังวะ
เสียดาย
เอามาเขามา
พี่น้องเด้อนี่เสียดาย
ครบทีมงานแล้วไม่จะได้ตาทองไปฉีดยามา
บ่เป็นหยังได้ล่ะ
นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
ดีดีมีแห้งอยู่
อืม
เดี๋ยวอีกจะเข็ม
มามามาครับพี่น้อง
เข็มเดียวกันแล้วเขาจะฉีดตั้งหลายเข็มแท้
เนาะ มามาขี้ขาวน้ำกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวสามเข็มเลยกับพ่อแม่นเนาะ
เดี๋ยวมือเดี๋ยวจะพาไปหา
สมบกฮุงป้าถอด
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืม
ตัวนี้ไข่
ตะโดยไปจะไหน
ฮะ
ไปจะไหน ป้าถอด
บ้าน
บ้า
ป้าน้อย
เสื้อ
ไปหาบัว
โอ้ตะโดยเราหนึ่งข้าวเหนียวเจ้าคือบ่หุง เบิ่งตะโดยจะได้จะหนึ่งข้าวเหนียวดีแท้ <laughs> อ่ะสาวเอา
มามาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มามา
หามามาเฮ็ดกินจังซี่แหละพี่น้อง
ตั้งสี่เลยเขาฤดูกาลถือกระสอบ
บรรยากาศเดิมๆมาแล้วพี่น้อง
อืม
มาเลยครับโอ้ยหอนเลย
อบอุ่นนะ
เผ็ด
จริง
อืม แบบเด้อพี่น้อง
ตะรวยปั้นข้าวเหนียวเป็นบ่ เป็น
มาห่อเลยเด้อพี่น้องอุ้ย
มันกินมาอยากน้ำกัน มา
แซ่บแซ่บ
เอาวางไม่เป็น
มีหยัง
มันบ่งาม
อืม
เอ้า
เอาก้างปลาทูออก
เอา
นี่เอาซื้อบ่ใส่กล่องใส่กล่องกันเนาะเออ
กันเหลือก็เอาไว้กินเฮาเนาะ
แม่น ขนาด ก็เลยข้าวเหนียว
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเดินเมื่อกี้เขาก็สมมาหุงกับปลาปักขอน อืมเจียวผักลืมขวา
มีปลาตัวนี้ขาวเนาะ
เนาะ ให้เบิ่งกระโดด
งาน
ขาว
อุ้ยอีหลี
นี่เห็นบอล
ปลาคอดอน เนาะ
เวลากินแล้วขาวมึงกินก่อนก็ได้มันขาว
กล้องเขาจะโดยดีเนาะห่อนอยู่บ่เศร้า
เนาะ
ห่อนว่ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาที่เขา
มาหัน
ตัวเกิดได้
ก็ลืมใส่รีโมทเดี๋ยวนี้ ต้องใส่รีโมท มีทำยังไงเลยก็เลย
อืม
อารมณ์นะเฮ้ยเปิดแอร์นี่เฮ้ย
เป็นไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวผมยังเขาเนี่ย
มาเด้ออาเทียนมาเด้อเออพี่น้องมาที่เขามามามา มาพี่ผู้ใหญ่
เอิ้นเขาพี่บ่แย่งกระจกเบิ่งแน่
อุ้ยรีโมทบ่เห็นแหม
มาเด้อมาเด้ออาเทียน
มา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 สุภูสุคน
มามามาตะลุยมา
นั่งกินกับ
อาเทียนเลยผู้ใหญ่มันนั่งเงี้ยคอยได้เลย
อืมเนี่ยเนี่ยคอยทีเดียว
ยำควัน
พ่อผู้ใหญ่ครับพ่อผู้ใหญ่กับมานั่งกินน้ำครับผมแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มามามา
ผู้ใหญ่บ่กินปลาแดกเด้อ
กินแต่น้ำ
รอเขาหลุดรอ
กินแต่ปลาทอดนะ
ใส่ปลาแดกอยู่ เนี่ยครับกับข้าว
อืมอันนี้ทอดก็มีนะ หมูทอด
ทอด
ล้างมือบ่หล่อนครับเผา
โอ้ยในบอกพี่ก็มาได้ใส่
นี่แม่กล่อม
นะ
บ่แม่นล้างมือแต่เช้า
ข้าวแต่น้ำเบียก
นี่ของคุณไงมัก
อืมเดี๋ยวฟาด
เออน่ะ ปลาแดกหมก
บ่ล่างเสียบ่เนื้อ
กินเอาแน่เนี่ยลืมหวน
อืม
ได้เลยนะ
เอาเรื่องผัว
ร้อนชั่วโมง
อืมตะโดยแซ่บหลายบ่ปากบ่ติ่งเลย
แบบ ใช้ มากขึ้นนะอยู่
อ๋อ
มันแบบไปหาหน้าเขาแบบ
หาเป็นบ่จะบ่กินทั้งหัวมันน่ะ มีอย่างยาวหัวมันถิ่ม
เนาะหัวก็กรอบดีเด้ยเลย
โอ้ยายบ่มีแขวยายก็กิน
อีหยังสั่นอยู่ข้างใต้นั่น
มันอยู่แถวใต้ทั่ว ทั่ว
แซ่บค่ะพี่น้องเกือบเกลี่ยงเลยปลาขอน
อิ่มแล้วมันกิน
ปลาขอนปลาขอนทอด
ขนมขนมของพี่น้องเอามาฝาก
ก็สมบักฮุง สมบักฮุง
บ่อ้วนบ่ได้เนาะ
ในบักกอก
บ่อยู่บ่ได้เนาะบ่อ้วน
จำนี่แหละค่ะเก็บตัวคลิปสั้นๆให้เบิงกินน้ำกัน แซ่บๆพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับมื้ออนพอกันครับพี่น้องครับ